สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับรถ Honda Civic FK 2020 ครับ คันนี้ครับมาที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิเพื่อมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงกับทางเรานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าเซตไหนที่ติดตั้งใส่เจ้ารถ Honda Civic FK คันนี้มาคอยติดตามชมกันเลยครับ เรามาดูของแต่งระบบเครื่องเสียงนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นไปจนถึงท่านที่ฟังแบบจริงจังผมขอแนะนำเซตนี้เลยนะครับ เซตนี้เราเลือกใช้ครับอุปกรณ์ของแต่งต่างๆที่มีคุณภาพดีเน้นครับว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะต้องถ่ายทอดคุณภาพเสียงออกมาได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ความเป็นดนตรีมากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่เราเลือกใช้สินค้าแบรนด์ High End วันนี้ครับเราอยู่กับชุดลำโพงแบรนด์ของ Focal ครับมาในรุ่นของ Auditor Series นะครับลำโพงเซตนี้ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเราใช้เป็นลำโพงรุ่นเดียวกันเพื่อให้ครับ โทนเสียงต่างๆรายละเอียดเสียงต่างๆนั้นถูกถ่ายทอดออกมาได้ชัดเจนเหมือนกันเลยนะครับทั้งคู่หน้าและคู่หลัง คู่หน้าครับเราใช้เป็นลำโพง2ทางแบบแยกชิ้นก็จะประกอบไปด้วยลำโพงเสียงกลางขนาด 6.5 นิ้วลำโพง tweeter ขนาด 1 นิ้วแล้วก็ Passive Crossover ครับจับคู่กันกับตัว Active Subwoofer Sub ในหลุมยางอะไหล่วันนี้เราเลือกใช้ของแบรนด์ Challenger ครับ Sub Bass 11 นิ้วนะครับย้ำว่าเป็น 11 นิ้วเน้นเบสที่มีความหนักแน่นลงได้ลึกนะครับและการติดตั้งต่างๆของเขานะครับวันนี้เราเลือกใช้ซับในหลุมยางอะไหล่เพราะต้องการให้ตำแหน่งการติดตั้งนั้นดูเรียบร้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการติดตั้งเซตนี้กันเลยครับ ในยุคนี้ทำไมรถซีดานกับรถแฮชแบ็กนิยมติดตั้งซับในหลุมยางอะไหล่รู้ไหมครับคุณผู้ชม เพราะหนึ่งเลยครับเราไม่ต้องเสียพื้นที่ใช้สอยในการตีตู้ทางด้านบนครับเมื่อไม่ต้องเสียพื้นที่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ยังวางสิ่งของต่างๆได้สะดวกสบายเหมือนเดิมและ2ครับตัวซับตัวนี้มีการออกแบบและดีไซน์ในหลุมยางอะไหล่ได้พอดีครับสามารถวางได้เรียบร้อยแบบนี้และได้พลังเสียงเบสที่มีความมันมากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่ซับตัวนี้เป็นซับขนาด 11 นิ้วของทางแบรนด์ Challenger ครับและเดี๋ยวมีการติดตั้งตัวชุดรีโมทให้ด้วยนะครับสำหรับการควบคุมพลังเสียงเบสได้สะดวกมากยิ่งขึ้นจากทางด้านหน้าครับ เริ่มต้นด้วยการติดตั้งตัวชุดลำโพงคู่หน้าครับลำโพงเซตนี้เราเลือกใช้ลำโพงที่มีตำแหน่งการติดตั้งเดียวกันกับรถ Honda Civic FK เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดลำโพง tweeter ขนาด 1 นิ้วและลำโพงเสียงกลางขนาด 6.5 นิ้วก็สามารถติดตั้งเข้ากับแผงประตูรถของรถ Honda Civic FK คันนี้ได้พอดีเลยนะครับ ลำโพงเซตนี้เราเน้นครับให้คุณภาพเสียงที่มีโทนเสียงออกแนวนุ่มนวลครับและลำโพงนั้นก็สามารถขับออกได้ง่ายเราจึงนำมาติดตั้งเข้ากับ system ของรถโดยใช้วัตต์วิทยุนะครับเป็นตัวขับตัวชุดลำโพงเซตนี้นั่นเองครับ และยังมีการเสริมด้วยครับลูกค้าบอกว่าอยากจะให้รถคันนี้เงียบมากยิ่งขึ้นเก็บเสียงดีมากยิ่งขึ้นผมขอแนะนำติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงแบรนด์ชั้นนำอย่างเจ้า Copper นั่นเองครับอุปกรณ์ซับเสียงที่มีความหนาถึง 2.3 มิลลิเมตรเมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วครับติดตั้งแล้วดูเรียบร้อยเข้ากับแผงประตูรถ Civic FK คันนี้เลยนะครับ ลำโพงคู่หลังส่วนที่2ครับติดตั้งเข้ากับประตูบานหลังนะครับ คันนี้การติดตั้งของลำโพงคู่หลังกับคู่หน้านั้นจริงๆแล้วมีความใกล้เคียงกันนะครับโดยเราเลือกใช้ครับตัวชุดลำโพงที่มีตำแหน่งการติดตั้งเดียวกันกับลำโพงคู่หน้านั่นก็คือลำโพง2ทางแยกชิ้นก็สามารถใส่ได้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังระบบเครื่องเสียงคันนี้กันครับชุดลำโพง Focal ในรถ Honda Civic FK พร้อมกับซับในหลุมยางอะไหล่ Challenger ครับ เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินนะครับเป็นเสียงที่มาจากตัวชุดลำโพง Focal บวกกับซับในหลุมยางอะไหล่นะครับตัวซับเองมีตัวรีโมทคอนโทรลครับสามารถเพิ่มความหนักแน่นได้มากกว่านี้อีกนะครับอันนี้แค่เป็น sample เองนะครับและในส่วนของระบบเครื่องเสียงคันนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติเสียงก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของรายละเอียดเสียงอันนี้เป็นข้อดีของลำโพง Focal เลยนะครับเขาได้เสียงที่มีความเป็นประกายมีความนุ่มนวล คุณผู้ชมท่านใดครับที่อยากได้ระบบเครื่องเสียงที่มีคุณภาพดีแบบ Honda Civic FK คันนี้ครับติดต่อมาหาเราได้ครับร้านของเรา Overhorn Sound บางกะปิตั้งอยู่บนถนนเสรีไทย 33 หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 023753549 สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ